Car2Day Update ยักษ์ใหญ่อย่าง BYD จะเปิดตัวแบตเตอรี่ LFP Blade 2.0 รวมถึง CATL วางแผนที่จะเปิดตัวแบตเตอรี่ LFP Qilin 2.0 ภายในสิ้นปีนี้ ทั้งสองค่ายจะมาพร้อมกับการชาร์จ 6C ที่ชาร์จเต็มได้ภายใน 10 นาที ก่อนหน้านี้ CATL เพิ่งเปิดตัวแบตเตอรี่ที่มีความเร็วในการชาร์จ 5C เดือนกุมภาที่ผ่านมา ติดตั้งอยู่ในรถไฟฟ้าอย่าง Zeekr 001 สามารถชาร์จตั้งแต่ 10-80% ใน 11 นาทีครึ่ง เพิ่มระยะทางได้ไกล 472 กิโลเมตร ต่อมา CATL ได้เปิดตัว ShenxingPlus ที่มีความหนาแน่นของพลังงาน 205 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ซึ่งช่วยให้รถยนต์ไฟฟ้าสามารถวิ่งได้ไกลถึง 1,000 กิโลเมตร ที่น่าสนใจคือ ShenxingPlus ชาร์จได้เฉพาะความเร็ว 4C เท่านั้น อีกรุ่นคือ Li Auto ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า Li Mega รถยนต์ MPV แห่งอนาคตที่ใช้แบตเตอรี่ Qilin พร้อมการชาร์จ 5C สามารถวิ่งได้ระยะทาง 500 กิโลเมตร ชาร์จเพียง 12 นาที ทางด้าน BYD ดูเหมือนว่าจะตามหลังอยู่เล็กน้อย เนื่องจากยังไม่มีรถไฟฟ้าในค่ายที่รองรับการชาร์จ 4C ตัวอักษร C หมายถึงตัวคูณการชาร์จแบตเตอรี่ ดังนั้น 6C หมายถึง 6 เท่า สามารถชาร์จแบตเตอรี่ทั้งหมดได้ภายใน 10 นาที ความเร็วในการชาร์จจำเป็นต้องเสริมด้วยโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จที่เพียงพอ หัวเว่ยได้เปิดตัวเครื่องชาร์จ EV ความเร็วสูงชนิดพิเศษ 600 กิโลวัตต์เมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมา ด้าน Li Auto วางแผนที่จะสร้างสถานี Supercharge 5,000 แห่งที่รองรับ 5C ภายในปี 2025